จตุพรพรหมพันธ์ได้ตั้งข้อสังเกตว่าตั้งแต่การดีลระหว่างผู้มีอำนาจกับชั้น 14 นั้นเป็นเรื่องที่ทำให้เกิดปัญหากับความรู้สึกคนไทยตอนแรกคิดว่าจะเอาอยู่แต่คนที่มีอำนาจกลับไม่เคยเรียนรู้ว่าวันนี้การเล่นบทไต่เส้นลวดของชั้น 14 ถ้าวันหนึ่งคนไทยเห็นว่าเอาไม่อยู่แล้วรวมถึงผู้มีอำนาจนั้นเอาไม่อยู่ระวังจะจบไม่ได้จนเกิดการบานปลาย
การเริ่มต้นที่มันไม่ถูกต้องที่เกิดผลจากการดิวและก่อนหน้านี้ ที่เราผมมักจะพูดเรื่องการสมคบของการยึดอำนาจ ซึ่งมันมาออกใบเสร็จ พูดง่ายๆว่ากล่าวหาวันที่22พฤษภาคม57แต่ใบเสร็จเนี่ยนะครับที่มาตอบ
แล้วก็ถูกด่ามาตลอด
ใบเสร็จมาออกวันที่22สิงหาคมปี
เออ
66คือถ้ามันไม่มีข้อตกลง
อืม
ใดๆเนี่ย มันจะมาลงเอยแบบนี้ได้ไง
ใช่
แล้วก็เป็นการดิวแรก ซึ่งสร้างความเสื่อมเสีย
อืม
ให้กับหลายแวดวงมาก การไม่ต้องติดคุกแม้แต่เพียงวันเดียวเนี่ย แม้กระทั่งเนี่ยครับผมเองก็เห็นรายละเอียดที่ดูกับพี่นกเขาก่อนเข้ามาในรายการเนี่ย ตำรวจซึ่งมีหน้าที่จะต้องเอาตัวผู้ต้องหาเนี่ย ไปส่งอัยการ
อืม
ทำเรื่องไปยัง เรือนจำ เรือนจำก็ให้เข้าพบไม่ได้
อืม
นะครับในกรณีเรื่องอัยการสั่งฟ้องเด็ดขาด ในกรณีมาตรา112กับอดีตนายกทักษิณ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเมื่อแจ้งข้อกล่าวหาในเรือนจำไม่ได้ วันที่ออกไม่ว่าออกที่ไหนก็ตามจะต้องมีการอายัดตัว
ทันทีนะ
เป็นอื่นไม่ได้
เพราะว่าจะต้องเหมือนทุกคดีอ่ะ
ทุกคดี
อืม
ก็คือหมายความว่าคดีใดเนี่ยนะครับที่ผู้ต้องขังที่พ้นโทษเนี่ย ซึ่งเนี่ยนะครับ ปกติตำรวจเนี่ยจะแจ้งไปยังเรือนจำไว้ว่าใครถูกอายัดหมายบ้างเขาก็ปล่อย
ใช่
และตำรวจก็มารอ ที่หน้าเรือนจำโดยสน.ทุ่งสองห้องถ้ากรณีเรือนจำพิเศษ กรณีโรงพยาบาลตำรวจนี่นะครับก็สน.ปทุมวัน และต้องเอาตัวไปให้อัยการ พาตัวไปฟ้องศาลนะ
ใช่
แต่ว่าเนี่ยนะครับสิ่งทั้งปวงอย่างที่ผมบอกว่า วันนี้เราต้องสั่งสมเรื่องความยุติธรรม ความเป็นจริงเนี่ยนะครับตั้งแต่เรื่องถวายสัตย์ไม่ครบ เรื่อง8 ปีนับได้6เรื่องการไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่รัฐก็ตาม มันก็สั่งสมความรู้สึกคนมานะ จนกระทั่งพอถึงเรื่องล้มล้างการปกครอง เห็นไหม ก็คือหมายความว่าถ้าเสมอมาตั้งแต่ต้น คนก็อาจจะมีความรู้สึกอีกอย่างหนึ่ง
อืม
นะครับในการที่จะแก้ไขปัญหา เพราะฉะนั้นทำที่มันไม่เสมอเนี่ย ซึ่งจะสร้างปัญหากับประเทศชาติในเวลาต่อไป คือความจริงและความเป็นธรรมมันเหมือนกฎหมายปิดปาก ถ้ามันเป็นธรรมแล้วก็ปฏิบัติอย่างเสมอเหมือนเนี่ย ประเทศมันก็มีหลัก แล้วก็เดินทาง ต่อไปอย่างเรียบร้อย คือผมมองปรากฏการณ์เพื่อให้แต่ละฝ่ายได้คิดกัน ว่าการดิวในลักษณะอย่างนี้เนี่ย มันได้สร้างปัญหา และเนี่ยนะครับ ผมเองก็เห็นว่าในแต่ละสถานการณ์เนี่ยตอนแรกคิดเอาอยู่หมดนะ
อืม
เหมือนตอนแรกเรื่องสุดซอยคิดว่าจะกลับมาได้รู้ว่าไม่ผ่านอยู่แล้ว รู้ว่ามีเรื่องแต่นึกว่าจะพากลับนี่หมายถึงว่า คนที่มีอำนาจเนี่ยนะครับไม่ใช่ทางไกลเนี่ย แต่สุดท้ายก็พากลับมาไม่ได้กับการเมืองกับความเชื่อ ที่มันสูญเสียไปแล้ว ทั้งที่ตัวเองเป็นรัฐบาล ท้ายที่สุดสั่งการอะไรไม่ได้เลย วันนี้เนี่ยนะครับการเล่นเหมือนไต่บนเส้นลวดเนี่ย ในกรณีเรื่องชั้น 14เนี่ย วันหนึ่งเนี่ยนะครับถ้าประชาชนเขาเห็นนะ ว่ามันไม่ไหวแล้วเนี่ย วันนั้นเอาอะไรไม่อยู่กันอีกแล้วนะ และก็ใครก็คิดว่าไม่เป็นไรเอาอำนาจ ใช้อำนาจนะครับในการจัดการทุกสิ่งทุกอย่าง และถ้าอำนาจนั้นเอาไม่อยู่ ก็เห็นอยู่แล้วว่า บางครั้งการฆ่ามันก็อาจจะจบได้ บางครั้งมันก็จบไม่ได้เหมือนกัน และก็นำพาสู่ปัญหาหลายอย่างและต้องฆ่ากันอีกหลายรอบ เราอยู่ดีๆพาประเทศไปเดินสู่อย่างนี้ได้ยังไง ทีนี้เนี่ยนะครับเมื่อสถานการณ์ที่มันมีความละเอียดอ่อนแบบนี้เนี่ย ไม่มีอะไรแก้ได้ ก็คือเนี่ยนะครับต้องแก้คือทำให้มันถูกต้องซะ
อืม
พอถูกต้องแล้วพอปฏิบัติกับใครอย่างเสมอไม่มีใครมีความรู้สึก เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมเองก็พยายามที่จะสื่อความบอกว่าการปฏิบัติการอะไรบางอย่างเนี่ย คือถ้ามันเริ่มต้นถูกเรียงตามลำดับคนจะไม่มีความรู้สึก แต่ว่านี่นะครับ พวกหนึ่งก็สร้างความเป็นอภิสิทธิชนให้เห็นแล้วก็ไม่มีใครมีความรู้สึกรู้สาเลย พออีกฝ่ายหนึ่งถูกกระทำเขาก็มีความรู้สึกดิ นะครับ อันนี้ครับนี่คือปัญหาใหญ่และมันกระทบ ไปอย่างกว้างขวาง ดังนั้นเนี่ยนะครับใครที่เป็นองค์ประกอบของการดิวทั้งหลายเนี่ย คุณคิดว่าคุมการดิวนี้อยู่จนถึงวันที่กำหนดดิวไหม ถ้าดิวเนี่ยนะครับมันถูกหักขึ้นมา จะลงท้ายด้วยการยึดอำนาจหรือเปล่า เพราะเนี่ยนะครับหนทางข้างหน้าเนี่ย ต้องคิดให้มากกว่าที่ปรากฏเหมือนตอนเขียนรัฐธรรมนูญ
อืม
ก็คิดว่าสวเดี๋ยวกลไกเรียบร้อย
อืม
วันนี้คุมอะไรได้บ้าง นะครับนี่เสียจะสภาเขาจะยึดได้ทั้งสภาสูงและสภาล่างนะ
ใช่
เพราะตอนที่คิดไม่เข้าใจบริบทเหมือนทำรัฐธรรมนูญ40เนี่ย เห็นไหมพอปรากฏการไทยรักไทยเนี่ย พอได้อำนาจที่มันเกินเลยไปเนี่ยแล้วก็ตรวจสอบไม่ได้ เสียงมันเกิน เสียงมันเกินตรวจสอบไม่ได้ก็ ทีนี้ก็ เป็น untouchable man เลย อภิปรายไม่ไว้วางใจก็ไม่ได้ ฝ่ายค้านมี123ต้องใช้200กับนายก อภิปรายเรื่องทุจริตรัฐมนตรีไม่ได้เพราะต้องใช้125มี123ก็อภิปรายเรื่องการบริหารล้มเหลวผิดพลาดความอึดอัดก็เกิดขึ้นทีนี้
อืม
เห็นไหม เราเนี่ยนะครับความเป็นจริงประเทศไทยเป็นประเทศที่มีบทเรียนมากที่สุดแต่ภายใต้สถานการณ์ที่มันละเอียดอ่อน เรื่องปัจจัยจากภายนอกเนี่ย มันน่ากังวลยิ่งกว่า
ใช่
วันนี้เนี่ยนะครับพยายามเรื่องดิจิตอลวันเลยก็ปั่นเสียเวลา
อืม
ก็คือหมายความว่าคุณจะไปรอทำหอกอะไรจากปปช.คุณก็ทำเลยแต่คุณอยากทำอ่ะ นะครับก็คือหมายความว่า ก็คุณไม่ได้ถามแล้วคุณจะรอทำไม
อืม
คือหมายความรอคำตอบก็ถามไปยัง เขาเนี่ยนะครับเขาจะลงมือได้เมื่อคุณทำนะ แต่นี่นะครับเขาทำข้อสอบรั่วเอาบุญไว้
อืม
คุณจะไปหาคำตอบใหม่ทำไมก็ไม่มีใครยืนยันว่าเป็นเอกสารปลอมสักคนเดียว แล้วคุณก็ถามกรรมการดิจิตอลวอลเล็ตชุดใหญ่ซึ่งเป็นกรรมการชุดเดียวกับคุณสุภานะ
อืม
มันจะยากอะไรนี่ประชุมก็ไม่ประชุม แล้วก็มาทำขึงขังเนี่ยนะครับจะต้อง อย่าให้รอกันไปถึงไหน ก็ไม่ต้องรอไงก็ทำสิ
เออ
นะครับเพราะว่าทุกอย่างนั้น คือผมไม่อยากให้ประชาชนมันดูโง่นะ คือเรื่องนี้เนี่ยครับมันผิดมาตั้งแต่ต้นที่ประกาศว่าไม่กู้แล้วมากู้เนี่ย แล้วเราก็พยายามทักท้วงตั้งแต่ต้น ซึ่งเกิดช่องทางของการทำมาหาประโยชน์ได้ทั้งหมด นะครับจะโดยใครก็ตามอ่ะก็เมื่อต้นทุนมัน 35% อ่ะ อย่างไรระหว่างกลางระหว่างทางและกำหนดสเปคด้วย ว่าอะไรได้อะไรไม่ได้ ทั้งที่จริงไม่ตรงกับความเดือดร้อนเลยนะ
ใช่
คนเขาเดือดร้อนเรื่องค่าน้ำค่าไฟจะถูกตัด นะครับเรื่องค่าเช่าบ้านค่าโทรศัพท์
อืม
ค่าเทอม สารพัดค่า นี่ให้กินก็ให้ใช้ก็พูดง่ายๆว่าให้มาม่ากับยาสีฟันสบู่ แล้วก็อื่นๆบ้างตามสมควร นะครับตามที่แถลง วันนี้เนี่ยนะครับ คือผมเชื่อว่าบ้านเมืองเนี่ย ถ้าปล่อยอยู่ในสภาพนี้ต่อไปเนี่ยอย่างไรก็ได้วิกฤตตามต้องการ
ใช่ใช่
เพราะวิกฤตนั้นเนี่ยนะครับ มนุษย์ก็สร้างขึ้นมาได้แต่บ้านเมืองที่บริหารเนี่ยนะครับภายใต้ที่ไม่มีอะไรเลย คำว่าเป็นชิ้นเป็นอันนี้ไม่มี
อืม
นะครับและอยู่ในสภาพที่ ดูเสมือนหนึ่งมันเป็นรัฐแต่ว่ามันไม่เหมือนรัฐ เพราะเนี่ยนะครับในแต่ละเรื่องเนี่ยความที่ว่ามันเป็นรัฐบาล ที่มามันพิเศษ แต่ว่าการบริหารเนี่ยมันไม่ได้พิเศษตาม เพราะเนี่ยนะครับเงื่อนไขอย่างที่บอกว่าพอมันผิดปกติมันต้องแลก
อืม
ความจริงมันต้องแลกกับความไว้เนื้อเชื่อใจของประชาชนนะ และเนี่ยนะครับ การตอบสนองความต้องการของประชาชนคือที่มาเนี่ยมันเรื่องใหญ่มาก ถ้ามาอย่างสง่างาม และขณะเดียวกันปฏิบัติตามคำมั่นสัญญาป่านนี้ความ ไว้เนื้อเชื่อใจความเชื่อมั่นก็บังเกิด นี่เข้ามาก็อุณหภูมิติดลบละ อยู่ไปลบหนักครับพี่ นะครับและเสร็จแล้วไม่มีวี่แวว คือหาอะไรเป็นวี่แววบ้างเอาที่มันพอจะมีอนาคต เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ การคิดจะอยู่4 ปีอะไรก็พูดไปเถอะ นะครับ ถ้าอยู่ไม่ครบจะฆ่าตัวตายไหม คือหมายความว่าใครจะพูดยังไงก็ได้แต่ณวันนี้เนี่ย คือทำไมประเทศต้องรอกับไอ้สัญญาห่วยแตกกันแบบเนี้ยติวแบบเนี้ย คือประชาชนเนี่ยนะครับคืองบประมาณมีแต่ดึงให้ช้าดึงเชงไป
อืม
และนี่ครับก็ใครก็ไม่ได้ไปบังคับไม่ได้ทำอะไรขึ้นมาใหม่แต่ไปใช้พฤษภาบริหารประเทศมา9 เดือนจึงจะได้ใช้นะ
อืม
ไอ้นี่คือความประหลาดเป็นมืออาชีพที่แปลกประหลาดที่สุด และไม่รู้คิดกันได้ยังไงแต่อย่างที่ผมบอกว่ามันคือเดียว มันไปอธิบายเหตุผลความถูกต้อง ความดีงามนี่มันอธิบายอะไรกับใครไม่ได้เลย แต่ว่าประเทศนี่เสียหาย ประชาชนก็เดือดร้อน การสะพัดอะไรก็ไม่มี และเราเองก็เห็นได้อย่างชัดว่าคนรวยก็รวยต่อไป
อืม
คนจนก็เหมือนกันเมื่อคนรวยรวยต่อไปได้คนจนก็จนต่อไป นะครับ ถึงไหนไม่ยอมเสียเปรียบคนรวยเขารวยต่อไปได้เราก็จนต่อไปได้ มันหาอนาคตไม่เจอ ดังนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าวันนี้ ประเทศยังอยู่ในสภาพแบบนี้เนี่ย หลังวันที่18เนี่ยนะครับไม่รู้ว่าวันไหนเนี่ย พอกลับบ้าน หลังจากนั้นอะไรจะเกิดขึ้นต่อ มีนาจะอยู่ต่อไหม หรือจะลากข้ามสงกรานต์ผ่านด่านวันที่11พฤษภา ข้างหน้านี่นะครับที่ตกลงกันไว้เนี่ยเห็นไหมมันเป็นเรื่องข้อตกลง
ใช่
แต่ว่านี่นะครับคนไทยเนี่ย สร้างความไม่สบายใจรอบวงเลย ก็คือหมายความว่าพอปรากฏการณ์ชั้น14ในซีกประชาชนเนี่ย ไม่ว่าระดับใดก็ตามเนี่ยนะครับ ทุกคนไม่สบายใจ นักการเมือง ก็อยู่กันแบบ ดูมีชีวิตชีวากันที่ไหน บริหารประเทศจนไฟไหม้กระทรวงแล้วอ่ะ
เออ
ซึ่ง เมื่อวานมันแต่ไฟไหม้กระทรวงแล้ว
ลางดี
เรานี่ไม่เคยได้ยินข่าวเพราะว่าช่วยชีวิตเนี่ย
เออ
ไม่รู้มีตอนไหนไฟไหม้กระทรวงมานะ
น่าจะเป็นลางดี
ก็ถือว่าเป็นลางดีไฟได้ไหม คือสภาพบ้านเมืองเนี่ยมันไม่มีอะไร ที่มันมีความคาดหวังเลย
เอากันง่ายๆว่าไม่เป็นชิ้นเป็นอันเนี่ยชัดเจนสุดนะแล้วก็จับต้องไม่ได้จริงๆนะในขณะนี้ไม่รู้จะไปจับต้องอะไรนะ
ทีนี้นี่ไง
เออ
คนก็บอกว่าพอพึ่งไอ้พวกนี้ไม่ได้ก็ก้าวไกลมันยังไม่เคยเป็นนะ
เออ
ก็มีความหวังขึ้นมาใช่ไหม
เออ
คือไอ้ความรู้สึกแบบนี้ไงก็คือหมายความรัฐบาลเนี่ยมันห่วยแตก
อืม
คือเอาอะไรดีกว่า
ก็ใช่ตอนนี้ก็สิ้นหวังต่อเนื่องนะ สิ้นหวังตั้งแต่ว่าหวังจะมีการปฏิรูปประเทศเอ้าพอมาถึงเศรษฐาก็หวังว่าจะเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจให้ดีนี่หมดหวังมาโดยตลอด
ก็ไปศรีลังกาแล้ว
<laughs> แต่นี่มันก็ไม่แปลกที่คนจะไหลไปก้าวไกลอ่ะ
คือ ก็ทำตัวเองก็คือหมายความก็ทำให้คนสิ้นหวัง
เออ เออ
อีกสิ่งหนึ่งเนี่ยเขายังไม่เคยเป็นเขาก็มีความหวังดิ
เออ
ไม่โทษใครไม่ได้เลย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ พอเดินมาถึงจุดนี้เนี่ย ผมว่าเนี่ยนะครับเหตุการณ์ข้างหน้ามันจะนำพาสู่เหตุการณ์อื่นนะ
อืม
อย่างที่เราบอกว่า นี่สภาสูงเสียสิ้นนะ
อืม
นายกส่วนท้องถิ่นนี่ไประนาวนะ นี่พอ จากเดิมเนี่ยนะครับความคิดว่าพอดิวแล้วจะคุมสถานการณ์นู่นนี่ได้ ปรากฏว่าสถานการณ์มันเลยเถิด แล้วเอาอะไรมาสู้ เข็นมาสู้ไหม ไอ้ถ้ายอมติดคุกเนี่ย ติดคุกเป็นที่ประจักษ์ออกมาสู้ได้นะ
เออใช่ใช่
แต่นี่พอไม่ติดคุกแม้แต่เพียงสักวันเนี่ย เอาอะไรมาสู้อ่ะ ความรู้สึกเนี่ยนะครับต้นทุนเนี่ยหายวับไปกับตานะ อย่างที่ผมบอกว่าการขีดเส้นใต้ วันที่19กันยายนปี49เนี่ย นะครับเป็นภาพความทรงจำเห็นไหมคนละเรื่องกับการ เข้าประเทศไทยวันที่22สิงหาปี66เพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยครับความเชื่อว่าถูกยึดอำนาจ นะครับ และก็พอมาติดคุกเนี่ยความเชื่อของเดิมเนี่ยมันถูกทำลายด้วยการ ไม่ยอมติดคุกแม้แต่เพียงวันเดียวทั้งที่บอกเคารพกระบวนการยุติธรรม ยอมรับว่ากระทำความผิดจริง สำนึกแล้ว แต่ว่ามันคนละเรื่อง แต่ว่าสิ่งที่เราเห็นก็คือว่าไม่มีใครรู้สึกรู้สาอันนี้เลย ผมนี่เป็นห่วงข้าราชการจริงๆนะ
ใช่
ขบวนการต่างๆท่านลองดูเลยครับว่า ติดคุกกันเยอะแยะมากมาย ไม่หวาดไม่ไหวนะในคดีในลักษณะทำนองนี้เนี่ย แต่ว่าเนี่ยนะครับ ทุกคนที่ไปทำเนี่ย นะครับ ผมบอกกับชีวิตคุณเนี่ยแขวนขาข้างหนึ่งนี่เข้าคุกอยู่แล้ว ถ้ายังสมประโยชน์กันอยู่ไม่เป็นไร
อืม
แต่วันหนึ่งหักกันนะไอ้คนที่ตายคือไอ้พวกไอ้เนี่ยที่อยู่ในกระบวนการเนี่ย ก็เหมือนอธิบดีกรมสรรพากรหน่วยงานนู้นหน่วยงานนี้เลยนะองค์การโทรศัพท์
เออจริงๆข้าราชการติดคุกมากกว่านักการเมืองเพราะรับใช้นักการเมือง
ข้าราชการกระทรวงพาณิชย์
เออ
บางคนมีอนาคต มีโอกาสเป็นถึงอธิบดี
ใช่
40 กว่านี่ก็จะเป็น49แล้วนู่นน่ะติดคุก 20-30 ปี ชีวิตบัดซบเลย
ใช่
นะครับ ทั้งที่บางทีเนี่ยนะครับข้าราชการ บางคนเวลานักการเมืองมีอำนาจ ก็คิดว่านี่คือการคุ้มครองได้ แต่พอลืมนึกไปว่าไอ้มีมามันก็มีไป
ใช่
มียศเสื่อมยศมีลาภเสื่อมลาภไม่มีอะไรจีรัง พอสรรพสิ่งเปลี่ยนเนี่ยนะครับ จากคนมีอนาคตกลายเป็นคนสิ้นอนาคต และท้ายที่สุดเวลานี้ก็นอนอยู่ในเรือนจำ
ใช่แล้วลากครอบครัวมาหมดนะ
ครอบครัวก็พินาศย่อยยับหมด นะครับกับโทษจำนวนยาวมาหือมาเนี่ย มนุษย์เราเนี่ยเอาไปขัง10 ปีนี่ไปไหนไม่เป็นแล้ว
ใช่
คือหมายความว่าข้างนอกเปลี่ยนไม่รู้อะไรละ
โลกเออเปลี่ยนหมด
เปลี่ยนหมดกลับมาเนี่ยครับไปไหนไม่ถูกเลยเหมือนสมัยก่อนคุณถูกตีตรวนทุกวัน พอถอดตรวนล้มเลย
อืม
นะครับเพราะว่าต้องแบกของหนักเพราะไม่มีอะไรหนักติดเท้าเนี่ย สภาพเดียวกับแบบนี้เหมือนกัน ทีนี้เนี่ยนะครับ ระยะเวลาเหลือประมาณ13 วันเท่านั้นนะ
อืม
ครบละ จะลงมือวันแรกเลยหรือเปล่า นะครับ แต่ว่านี่นะครับ มันเป็นรอยต่อเป็นจิ๊กซอว์ที่น่าสนใจมากว่า ท้ายที่สุดนั้นเนี่ยนะครับ จะไปโทษอะไรใครไม่ได้เลย ทำตัวเองทั้งนั้น
อืม
อย่าได้โทษเนี่ยนะครับว่าถูกรังแก ถูกกระทำเพราะตัวเองสารภาพถ้าตัวเองยืน ว่าตัวเองเป็นนักต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยมา ถูกยึดอำนาจมา และเชื่อว่าไม่กระทำความผิด8 ปีก็8 ปี
อืม
นะครับ แต่นี่ไปสารภาพสิ้นแล้วเนี่ย
ใช่
ไอ้กระบวนการเนี่ยนะครับ ไอ้แก๊งนางแบกทั้งหลายเนี่ยคุณจะแบกแท็กไปไงคุณอ่านพระบรมราชโองการดูสิ ก็พูดชัดอยู่แล้วว่าเคารพกระบวนการยุติธรรมยอมรับว่ากระทำความผิดจริง ความผิดคืออะไรคดีทุจริตคอร์รัปชัน
ใช่ใช่ใช่
นะครับไม่ใช่คดีความผิดโดยประมาท ไม่ได้ความผิดเนี่ยนะครับคดีที่ชุมนุมทางการเมือง
ถึงที่สุดแล้วชัดเจนว่าไม่เกี่ยวกับการเมือง
ไม่เกี่ยว
เออ
คือทุจริตคอร์รัปชัน ยอมรับกระทำความผิดเพราะต้องคดีทุจริตคอร์รัปชัน
อืม
และเนี่ยนะครับคือไปยอมรับความผิดเรื่องอื่นไม่ได้
อืม
ก็ยอมรับกระทำความผิดที่ต้องคำพิพากษา และก็สำนึกแล้วด้วย สำนึกแล้วไง ก็ต่อไปนี้สำนึกแล้วไม่ต้องติดคุกใช่ไหม เห็นไหมว่าไอ้ความต่างๆเหล่านี้นะครับมันจะมีผลย้อนหลัง วันนี้ดูเหมือนไม่มีอะไรผมเองก็เห็นว่าหลายกรณีที่ดูเนี่ยครับว่าควรมีอะไรก็ไม่มีอะไรแต่ไม่ใช่ว่าจะไม่มีอะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็ขอให้องค์คาพยพต่างๆคุณก็คิด แบบที่คุณเคยคิด ความจริงประวัติศาสตร์ทางการเมืองของประเทศนี้ มันก็ไม่ค่อยมีอะไรได้ พูดยังไงมันก็เหมือนเดิมอ่ะ
ไม่ซับซ้อนอ่านไม่ยากเห็นผลชัดเจนเออ
เพียงแต่ว่าเวลาอาจจะเหลื่อมหน่อย
เออ
นะครับแต่ว่าไม่ใช่จะไม่มี บางครั้งมาเร็ว บางครั้งมาช้าแต่สรุปว่าช้าหรือเร็วมันมา
มา
นะครับพอมันมีเหตุการณ์ แล้วผมดูเนี่ยนะครับ พอสถานการณ์พอห่วงเวลาเนี่ยพอมันใกล้11 พฤษภาเข้ามากๆเนี่ยนะครับเดือนเมษาทั้งเดือนในแทบทำอะไรไม่ได้นะ ก็คือหมายความเป็นเดือนเทศกาลเนี่ยเพราะจะสาดน้ำกันทั้งเดือนเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับมีนานี่มีอาการแล้ว นะครับพูดง่ายๆว่ามันใกล้มันเกิดภาวะความกดดันทั้งปวงนะครับไอ้พวกที่ไปดิวก็เอาไงวะถ้าเบี้ยวอะไรจะทำยังไงมันไม่มีความสุขกันทั้งคน
Music.